สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้อง มึงตำแล้วนะ เสือหัวสิมา พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยายแปรลวกเปื่อยโพดติวะแม่นบ่ มันกลายเข้ามาสุกแล้วเว้ย ข้าวปุ้นแม่ยายแปรไปซื้อบ่ใจไปซื้อกันเขาเจ้าบ่อันนั้นพี่น้องเขาเจ้าบ่อันได้เหตุไฟดับมื้อเช้านี่นะจ๊ะบ่มีสัญญาณมื้อเช้านี่นะ มันไฟดับก็เลยโทรบอกน้องชีลวกข้าวปุ้นแห้งเอา ผู้เลิศ
จานใหญ่นะเนาะ
เป็นสางตำ เรื่อย มาเป็นตาแสบจ้ะพี่น้อง แม่ครัวพี่น้องขึ้นมาแต่ดำหน้าก็เห็ดซอยกันนี่เจ้าก็ลงดำไหมเนาะเอ้ย ผู้ตำอยู่นะ
ลงลงลง ใช้จอง
กับข้าวก็สิมีตำหมักหุ่งปิ้งปลาทูปิ้งแหนมบ่ยาย
ปลาทูแน่
ของกินแบบง่ายๆเนาะพี่น้องแล้วก็มีข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้อง ชี้ย่อขึ้นแต่หน้าไม่ใช่ข้าวปุ้นนะ ให้มันเสด็จนะ
ปลาทูอยู่ผูกใน
มาเที่ยวถูกไหม
แล้วตำนี่ตำแบบสูตรดั้งเดิมหรือได้นี่พี่น้อง
อะไรยังห้องอะไรได้อยู่ในนะ
แซ่บได้นี่
อันน่ะ ไม่ใช่กระถุงมันน่ะแต่กระชากใหญ่หน่อย
อะไรมาหาในที่เลย
กระซ้ำให้มันเอาโต่งให้มันเนี่ย มันยืนจงโง่อยู่
อย่าแล่นลูกอย่าแล่นมันสิล้ม อย่าแล่นเบิ่งแม่ตาก
ผูกเขาโลด เอาเขาในแบบนี้ เอาเขาในสิ
งานชื่อเพิ่นก็7-8 คนเนาะพี่น้อง
เจ้าเงา
ปีกแหนมอ๋อกาจับตัวนะ แต่งแค่ผ้าสองผ้าบ่
เอาเจ้าผ้า ปลาทูแน่ที่ไหนค่ะเอาเขาไปไหว
ตัวนี้นะว่าให้พี่มึง พี่มึงบ่ได้ขึ้นมา
ข้าวปุ้นมันก็ตักราดใส่ถ้วยเป็นให้เรา
บ่กิน
กินแล้ว ไข่
ปิ้งปลาทูแน่ เอาใช่แล้ว
แม่ยังเลย
เดี๋ยวพี่เอ้ย
เอาเลยพอเอาอยู่บ้า
พ่อเอ้ยขอบใจละลายเอ้ย
ใส่ใส่ใส่ ดูดีเด้อ นี่เอาข้าวปุ้นเข้าบ้านนี่
เอาข้าวปุ้นขาวย่อเข้าไปเลยหมอนะคะ
บ่วงแม่ถ้วยล่ะ
จนได้หามพี่น้องเอ้ยเลิศเลอ
เขาพูดกินน้ำลังนี่นะ
กินน้ำลังกะกินปะเถากินก่อนกิน
แซ่กินข้าวก่อน ได้เอ็มร้อยพ่อเฒ่าผมได้จักขวดบ่
เออ กินโลดแล้วพ่อเฒ่า เอาโลดขวดหนึ่ง เออ โอ้ย ฮักกันแท้เนาะ
ขี้ต้ม
ผัวเจ้าจักปีกับพ่อเฒ่า ลืม 60 ไปเนาะ เกือบไปเนาะ
อ๋อ อีก 3 ปี
เออ เมีย 13 ปีพี่น้อง คู่รักต่างวัย ต่างวัยคัก
ตู้อยู่นั่นเด้อ ในหลังตู้เย็นน่ะ
ไป
เออ ที่นี่มะเขือบาดนี่
ตัวเชิญมะเขือนำท่าอีกบ่
เออ เฉพาะเพิ่นจะบ่เอาลงไปกินอยู่พุ่น มันลุงตุงติ่ง
เอ้ย มัน
มันหลายแนว สดก็ยังไง มีแนวสดติ
โอ้ย น้ำข้าวปุ้นเด้ เขาจะเอาเข้ามาอยู่นะ
เออ
ถ้วยได้แม่
ถ้วยนี่เด้
โอ้ ว่าจะได้กินจ้ำปลา ปลาก็บ่มี
<laughs> เดี๋ยวจ้ำมันปลาทูกับมันข้าวปุ้นแทน
เออ บ่หุ่มแต่หม่องเดียว มาพี้ก็บ่มาบาดนี้
เด้ มาหาเหล็กนะ ตูดไปทางหลังหน่อยลูก ยับไปทางผ้าหลังเนี่ย
มาพี้
เสะมานะ
โอ้ มาพี้นะ มีบ่ได้กินนำ
เสะ
ได้หล่อดิ
เสะ เสะ
เดี๋ยวหาบ่อนกินอยู่
ข้าวปุ้นกับน้ำเลย ข่อยสิกินนั่นน่ะ ข้าวปุ้นสิดอกข่อย
อาชิมมึงดู อย่าใส่หลายเลยเด้อ หลุดเกลือมันจะขวำบ่จ้ะ
<laughs>
อยากยัง ว่า ฮะ
ยิ้ม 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 มาแม่จะให้
มากินข้าวได้ปะ
มา มา มา
ไปเบิ่งยายแปรกันพี่น้อง แม่นมะเขือกินบ่ ไม่ใช่สะกุ้ง คือว่ามีกุ้ง
เอาลงนะอันนี้ มันกุ้ง มันดำเลย ว่าสิจ้างคนดำนาว่าซั่น บัดซอกไปก่อนซะ
เขาเจ้านะ
บ่ละหากะไป ไปฮอดพอดีหงอยลงเลย
โอ้ พอดีแหละเฮ็ดน้ำมัน น้ำมันก็นัวแก่ น้ำข้าวปุ้นมันถืกกันกับอันข้าวปุ้นลวก งานหนังมาด้วย รู้สึกว่าตามึงแบบทรงสไลด์เลยอยู่ เป็นจั่งใดวะ
เอาไปแต่ละป้าสิ
มันบ่ได้คือคนอยากนอนนะ ตามึงซิ่งเลยแบบ จังซี่
โอ้ย บ่แม่นแล้ว
แม่น แม่น กูเบิ่งแต่เฮิงมา ไผมาปิ้งปลาแดกปลาดุกนั่นน่ะ
บักมาอันนั้นเด้ บักเยี่ยม มันปิ้งมาแหนมน่ะ
มันกูเสร็จนะ ลองกิน กินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย แม่ครัวขึ้นมาก็เฮ็ดช่วยกันกินอยู่สวด เฮ็ดหยังอันนี้
แจ่ว แจ่วไว้ช่วยกิน
ไว้ให้ลูกเขย
มันบ่แล้ว มันบ่ได้กินแจ่วแล้วมันบ่แล้ว มันเคย
ไป
มาพี่ มาพี่ มา มาแม่โทรมา
ข้าวปุ้นต่อกันนี่
มากินน้ำบีบกินลูก บีบกินให้เอื้อยนะ เอาจอกให้เอื้อย
มาแต่ใส่
เอาไปบีบกินซะก่อน เอาจอกให้เอื้อยค่ะ
มันไม่มี แม่เห็นน้ำพันพุ่นขาดเลยนะ เนาะ เขามีผักสลัดนะ
เบิดปลา
ข้อยไปบุญเห็นหม่วงแต่ละเทื่อ กินอย่างนั้น ผมบ่กินจักเทื่อกับน้ำ
พัน
พันอย่างเดียวอะ
ตำหน่อยโพดเนาะบ่ฮง กินยำ
เฮ็ดผักใช่ปะ
ให้เอื้อยลูกหล่ะ
ไปตำก็แซ่บวะ
ตำหุ่งน่ะ ตำมันเผ็ด มันเป็นตะกิน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มือนะบ่
ตำบ่เผ็ดเลย
ลืมตำตัวน่ะ
ให้มาตำ แซ่บอยู่ได้ตำหอมหลายคนบ่
มื้อละตำก็แซ่บมื้อน่ะ
เอาน้ำมันต์ตำแซ่บ ตำ ให้จำ
เทียมเพิ่นนะ ยังเป็นยิ้ม ยิ้มเฉย
แซ่บบ่ยิ้ม แซ่บอยู่นะข้าวปุ้นน่ะยิ้ม หึ กินแล้วเราก็จะกิน เอาเลย
แม่ว่ามา
กินได้เนี่ย
ใส่
เอาเลย
ถ้วย จะเอาอยู่ไสถ้วย
ไว้ในตู้หั่นน่ะ น่ะ
เริ่มนะ
ไปเด้อ ไปเด้อ
กินข้าว ขนมลูกให้ ขนมข้าพาโซ่เลย
นั่นไปนะ จุ๊บ
ต้องสูงบ่
เพื่ออะไรนะ
ยังยาย
ไก่
ให้แม่
เบิดนะ อันนี้ก็เบิดแล้ว แต่มาหุงเอาเบิดนะมา
แบ่งกันนะ แบ่งกัน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้อ จานของเฮาอะเด้อใหม่ จานของเฮา เฮาออกมากิน เอาข้าวปุ้นลงใส่แล้วกินบ่เบิด
นั่งลงนั่งเลย นั่งลงนั่ง จานเอาลงหน้ามื้อนั่นดิ
ปลาทะเล
เดี๋ยวนี้เที่ยงมาจ่อย
ใต้ทะเลกินมัน บ่ทันเห็นทะเล
คือจะในตู้นั่นนะ
ใต้
สองใบ
ถืออัน กินรสมึงอยากก็ได้
ตั้งตู้ไป
นะ จานใหญ่เนี่ยไปยกข้าวปุ้นนะ ถือ
พี่น้องเอ้ย สิได้ลาคลิปส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชมพี่น้องเอ้ย
ใส่ปลาแดกตอนหนึ่ง คันแก้วเอ้ย อันน่ะ กูอยากตอนปลาแดกนะ ไม่เอาครับ แล้วก็ซื้อนะ
จอดปลาแดกมื้อน่ะก็เฮ้ย กินมื้อน่ะ ต่อยไปกินต่ออีก หมดแค่
มันขาดอะ มันขาดเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ย ขอบคุณป้าน้องยูกิหลายๆ ที่เลี้ยงข้าวปุ้นจุเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพี่เอ้ย ลาคลิปส่ำนี้ละจ้า